ร้อยสองตารางวา สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปังแปดสิบแปดเบอร์โทรพี่มินศูนย์แปดห้าแปดสองหกห้าเจ็ดแปดสามที่ดินสวย ทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขายแปดสิบแปดวันนี้พี่มินพามาอัปเดต ในแนวสวนเกษตร อันนี้เราอยู่ในซอยมิตรแท้เฟสที่สาม อันนี้หน้าแปลงเนี่ย อันนี้คือสีสี สีสามสีสอง วันนี้เราปิดการขายสีหนึ่งไปแล้วหนึ่งแปลง เฉพาะวันนี้ ถ้าใครที่สนใจในแนวสวนเกษตรเรามีเผื่อนบ้านเยอะแยะเลยเพราะว่าบ้านตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการเกษตรกัน แล้ว เราก็มีแปลงขนาด ร้อยสองตารางวา อันนี้เราขายตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาท ใครที่สนใจพื้นที่แนวสวนเกษตรเนี่ยก็เข้ามาชมพื้นที่ได้ หรือสนใจก็โทรมาสอบถามพี่มิ้นได้ แล้วก็เข้ามาชมพื้นที่ได้ อันนี้สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไข ใครที่สนใจก็ เข้ามาดู เพราะว่าจากคลองสิบเอ็ดนู่นเข้ามาถึงตรงนี้ก็ประมาณแปดร้อยเมตร สนใจก็ทักกันมานะ ก็อันนี้เป็นแปลงที่ สามสีสาม ตะกี้เราเดินไปดูละหลังข้างข้างหลังเนี่ยท้ายแปลง ก็เป็น เป็นท้ายแปลงที่ค่อนข้างจะใหญ่ ความกว้างของท้ายแปลงเนี่ย มันเป็นลักษณะเป็นถนนเหมือนกัน แต่ว่าถนนที่พี่มิ้นยืนอยู่เนี่ย เป็นถนนสาธารณะนะ เนี่ย น้ำไฟ พร้อม ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาท มิตรแท้ซอยมิตรแท้เฟสที่สาม ก็อยู่คลองสิบเอ็ดวันนี้พี่มิ้นขอบคุณมาก สวัสดีจ้ากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวพี่มิ้นจะพาไปอัปเดตอีก วันนี้ก็ พามาชมแปลงไหม เคลียร์ลิงแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เคลียร์ลิง ใครที่อยากได้ก็ มาดู มาดูได้